วาไรตี้รถครอบครัวหลากหลายรูปแบบครับ ท่านไหนอยากรู้ว่ามีอะไรบ้าง ก็เข้าไปดูรายละเอียดในคลิปได้เลยครับ
ไม่โอนเงินทุกกรณีก่อนที่จะเห็นรถและเอกสารตัวจริงกันนะคะ ช่องนี้เป็นห่วงทุกคนค่ะ
Toyota Wish 2.0Q ครับ รถปี 2005 นะครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ รถสวยเดิม สีสันเต็ม เครื่องเกียร์ดี ขับขี่ดีมาก ภายในสวยสะอาด แอร์เย็น กระจกไฟฟ้า ทะเบียนไม่ขาด เอกสารพร้อมโอน รถพร้อมใช้งาน โทรสอบถามรายละเอียดได้เจ้าของเขียนไว้อย่างนั้นนะครับเจ้าของลงข้อมูลไว้เพียงเท่านี้ครับ ก็ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นครับ สอบถามรายละเอียดต่างๆ ผ่านวิดีโอคอลครับ แล้วก็ขอดูเล่มครับ ติดแก๊สหรือไม่เคยติดแก๊สหรือไม่รายละเอียดอื่นๆ ที่อยู่ในเล่มดูให้ครบถ้วนครับ จากนั้นค่อยแวะไปดูรถตัวจริงกันครับ ไปตรวจสอบรถและเอกสารให้ครบถ้วนให้เรียบร้อยกันก่อนนะครับ ค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกัน ราคาที่เจ้าของเปิดไว้คือ 95,000 บาทครับ ก็ต่อรองกันที่หน้ารถเลยครับ รถคันนี้อยู่ตัวเมืองกาญจนบุรีนะครับ ท่านไหนอยู่ใกล้ก็แวะไปดูครับ ส่วนท่านที่สนใจต้องการข้อมูลใด ๆ เพิ่มเติม สามารถติดต่อเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยนะครับ มาดู Honda CRV ครับ คันนี้เป็นเจเนอเรชันที่ 2 รถปี 2003 ครับ เป็นเกียร์ออโต้ เลขไมล์แท้ 160,000 ครับ อันนี้ก็ต้องไปพิสูจน์ดูนะครับ เครื่องเกียร์ดี หม้อน้ำดี พร้อมเดินทางไกลได้สบาย เครื่องเสียงมีเพลงเพราะ แอร์เย็น ใช้น้ำมันเบนซินไม่เคยแก๊สครับ เจ้าของระบุไว้อย่างนั้นก็ตรวจสอบกันดูอีกทีนึงครับ สีสันสวย บอดี้เดิมๆ ภายในเดิมสวยๆ ช่วงล่างได้ ล้อแม็กยางดี ยางนี้ต้องไปตรวจสอบปีไปตรวจสอบสภาพกันอีกทีหนึ่งนะครับ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ทุกอย่าง เอกสารชุดโอนครบทุกอย่าง ปีภาษีไม่ได้บอกก็สอบถามหรือดูในเล่มดูครับ ราคาเจ้าของเปิดไว้คือ 69,900 บาท ขายเงินสดเท่านั้นครับ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นกันก่อนเลยครับ ดูว่ารถมีจริงหรือไม่สภาพต่างๆ เป็นยังไง ขอดูเล่มครับ ตรวจสอบรายละเอียดในเล่มให้ครบถ้วน แล้วค่อยไปดูรถตัวจริงครับ โอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์ทำสัญญาที่หน้ารถเท่านั้นนะครับ คันนี้อยู่แถวรอบเมืองจังหวัดอุดรธานีครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงครับ ผมหาไม้ชมเท่านั้น เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปนะครับ Toyota Alphard ครับ 2.4 Hybrid นะครับ คันนี้รถปี 2007 ครับ เป็นเครื่อง 2.4 เบนซินไฟฟ้า เกียร์อัตโนมัติ เครื่องแน่น แอร์ฉ่ำ เกียร์ปกติ ระบบไฟสมบูรณ์ เล่มชุดโอน พร้อม มีตัวตนไม่ใช่มิจฉาชีพ เจ้าของเขียนไว้ตั้ง2ครั้งเลยนะครับ ผมตัดออก ก็ทุกอย่างมันขึ้นอยู่การกระทำขึ้นอยู่การตรวจสอบครับ ให้ตรวจสอบได้ทุกคนก็จะเชื่อใจได้ครับ ขายสดเท่านั้น นี่คือข้อมูลที่เจ้าของลงไว้นะครับ สิ่งที่ต้องทำคือขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นครับ ถ้าบอกว่าไม่ใช่มิจฉาชีพควรจะให้ดูนะครับ ไม่ให้ดูข้ามไปเลยครับ ตรวจสอบรายละเอียดของรถให้เรียบร้อยนะครับ ที่แน่ๆคือมันเป็นไฮบริด สิ่งสำคัญคือตรวจสอบแบตไฮบริดครับ เคยเปลี่ยนมาหรือยัง เพราะว่าต้นทุนของแบตไฮบริดมันจะสูงครับ ถ้าเป็นแบตใหม่ วิดีโอคอลเสร็จแล้วค่อยไปดูรถตัวจริงครับ ไปตรวจสอบทุกอย่างให้เรียบร้อย ค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถนะครับ ราคาที่เจ้าของเปิดไว้คือ 259,000 บาท ก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถนั่นแหละครับ รถอยู่ลาดหลุมแก้วปทุมธานีครับ คันนี้อยู่ใกล้แวะไปดูครับ สนใจต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติม ติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปครับ Toyota Fortuner ครับ รถปี 2008 ครับ คันนี้ตัวท็อปสุด เครื่อง 3.0V เกียร์ออโต้ 4 Wheel Drive สีสวย ภายในกริบ รถขับดี เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็น ขายพร้อมทะเบียน ราคาตัด นี่คือข้อมูลที่เจ้าของลงไว้นะครับ รูปภาพก็ลงไม่เยอะเลยครับ ดูจากรูปแล้วเลขไป 222,000 กิโลครับ ราคาที่เจ้าของเปิดไว้คือ 228,000 บาทครับ สนใจไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ อันดับแรกขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นกันก่อนครับ มีจริงหรือไม่สภาพต่างๆเป็นยังไง แล้วก็ขอดูเล่มครับ ตรวจสอบเรียบร้อยแล้วค่อยไปดูรถตัวจริงครับ ไปตรวจสอบรถตัวจริงและเอกสารตัวจริงให้ครบถ้วนครับ ให้ละเอียดแล้วค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถครับ คันนี้อยู่จังหวัดนครปฐมครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติม ติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยนะครับ มาดูรถสายดูหรูแต่ดูลุยได้ GWM Tank 300 Hybrid Ultra ครับ รถปี 2023 นะครับ คันนี้ก็ประมาณสัก 2-3 ปีครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินไฟฟ้าก็คือไฮบริดนะครับ 2,000 ซีซี 146 แรงม้า เลขไมล์ 27,000 กิโลเท่านั้นนะครับ ก็ลองไปตรวจสอบกันดูครับ ขับเคลื่อน4ล้อ All Wheel Drive ชุดแต่งมาซิตี้พร้อมชุดโช้คและล้อขอบ 22 นิ้วรวม 650,000 เลยครับ ประตูดูด ฝาท้ายไฟฟ้า สปอตไลท์บนหลังคา ชุดไฟด้านหน้า กล่องแคมปิ้งด้านท้าย มีซันรูฟเปิดปิดได้ กล้อง 360 องศามี พวงมาลัย multifunction Adaptive Cruise Control เบาะหนังพร้อม Memory Seat จอกลางดิจิตอล 12.3 นิ้ว เครื่องเสียง Infinity นี่คือข้อมูลที่เจ้าของลงไว้นะครับ ราคาที่เจ้าของเปิดไว้คือ 1,090,000 บาท ไม่รวมทะเบียนนะครับ ทะเบียนก็ไปคุยกันดูถ้าสนใจครับ ท่านไหนที่สนใจก็ลองขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถกันเป็นเบื้องต้นก่อนนะครับ แล้วค่อยแวะไปดูรถตัวจริง ตรวจสอบทุกอย่างให้เรียบร้อย ค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันหน้ารถครับ ทั้งรถทั้งเอกสารให้ครบถ้วนนะครับ รถอยู่กรุงเทพมหานครครับคันนี้ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมสำหรับคันนี้ติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยครับ ช่วงบอกทริค ในครั้งนี้เราจะมาดูอัตราสิ้นเปลืองของ Toyota Wish 2.0Q กันครับ อัตราสิ้นเปลืองในเมืองของเขาจะอยู่ที่ 8-10 กิโลลิตรครับ ส่วนนอกเมือง 12-14 กิโลลิตร เฉลี่ยแล้วก็จะอยู่ที่ 10-12 กิโลลิตรครับ อันนี้เป็นอัตราสิ้นเปลืองตามมาตรฐานของโรงงานนะครับ ถ้าเอามาใช้งานจริงก็อาจจะลดลงไป 1 กิโลลิตรครับ ท่านไหนสนใจรถรุ่นนี้อยู่ก็เก็บข้อมูลเอาไว้สำหรับในการตัดสินใจเลือกซื้อรถกันดูนะครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ และถ้าต้องการให้กำลังใจช่องมากกว่านั้น เพียงกดปุ่มสมาชิกได้ที่ด้านล่างคลิปได้เลยครับ กดยกเลิกได้ตลอดครับ ขอบคุณมากๆนะครับ